สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของ softpower นี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นพลังที่มีพลังมหาศาลมากนะครับกับการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจในหลายประเทศที่ผ่านมาสามารถสร้างเม็ดเงินนะครับเข้าสู่เศรษฐกิจของแต่ละประเทศผมยกตัวอย่างนะอย่างประเทศเกาหลีใต้นะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับหนังเกาหลีที่เป็นซีรีส์หรือแม้แต่ดนตรีแนวเคป๊อปนี่แหละครับตัวอย่างของ softpower ที่สร้างเม็ดเงินในเศรษฐกิจประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งครับที่มีในเรื่องของภูมิปัญญามีในเรื่องของประวัติศาสตร์มีเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็มีศิลปะต่างๆมากมายที่สามารถจะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้วันนี้ครับผมอยากจะนำทุกท่านมาร่วมภาคภูมิใจไปกับกระทรวงการต่างประเทศในบทบาทสำคัญกับการขับเคลื่อนอำนาจละมุนหรือ softpower ในเวทีโลกครับผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมสารนิเทศและท่านยังเป็นโฆษกของกระทรวงต่างประเทศด้วยครับต้องขอต้อนรับคุณธานีแสงรัตน์ครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับดร.วีรชนครับ
ครับพี่หน่อยครับขอบคุณมากครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกครั้งที่พี่หน่อยมาเนี่ยก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับคนไทยที่ควรจะได้รู้นะครับอย่างเช่นวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องของ
ครับ
softpower ภาษาอังกฤษเนี่ยโอเคนะอาจจะฟังแล้วพอเข้าใจได้แต่พอแปลเป็นไทยอำนาจละมุนเนี่ยคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ครับ
อยากให้พี่หน่อยเล่าให้ฟังนี้ก็ว่าที่มาที่ไปของความหมายของว่าอำนาจละมุนหรือ softpower มาอย่างไงครับ
ครับ คืออำนาจละมุน คือคำว่า soft power เนี่ยแปลตรงตัวก็คืออำนาจละมุนหรืออำนาจอ่อนนะครับ
ครับ ครับ
ก็คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นนะครับก็หลายๆท่านก็อาจจะเรียกทับศัพท์
อืม ครับ
ว่าเป็นว่า soft power นะครับพี่ปู
อืม
จริงๆแล้ว concept ของเรื่องหลักการของเรื่อง soft power หรืออำนาจละมุนเนี่ยนะครับเป็นทฤษฎีของดร.โจเซฟไน
นะครับ อ๋อครับอืม
นะครับมาจากเป็นนักวิชาการ
ครับ
ของสหรัฐอเมริกาสมัยช่วง
อืมอืม
หลายสิบปีมาแล้วนะครับ
อืม
ช่วงนั้นอำนาจของสหรัฐดูเหมือนจะลดลงนะครับในช่ว
ครับอืมอืม
งหลังสงครามโลกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่าประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขายังมีอำนาจส่วนอื่นนอกจากอำนาจแข็ง
อืม อืม
คืออำนาจทางอาจจะเป็นอำนาจทางเศรษฐกิจที่ต้องบีบบังคับ
อืมอืม
อำนาจทางด้านการทหาร
อืมอืมอืม
หรือแม้แต่การเมืองที่ต้องบีบบังคับ
ครับอืม
สามารถมีอิทธิพล
อืม
นะครับส่งให้ประเทศอื่นต้องยอมทำตาม
ครับ
นะครับแต่อำนาจอ่อนจริงๆแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
ยกตัวอย่างนะครับยังมีสิ่งอีกหลายๆเรื่อง
ครับ อืม
ที่ประเทศทั่วโลกถือว่าเป็นอำนาจอ่อน
อ๋อ
อิทธิพลทางวัฒนธรรมของสหรัฐ
ครับอืมอืมอืม
ที่มีมานาน
อืมอืมอืม
นะครับความนิยมภาพลักษณ์ของประเทศ
ครับอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบอบการปกครองประชาธิปไตยนะครับ
อืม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 
เรื่องของ สิ่งที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับอืม
แฟชั่นนะครับของคนอเมริกัน
อืมอืม อืม
ที่คนทั่วโลกนิยม
อ๋อมันค่อยๆเข้ามาซึมซับ
นะครับหลายๆเรื่อง ครับ
ค่อยๆมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราหรือวิถีชีวิตทำให้เกิดการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับอืมอืม
ครับ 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 ใช่ครับอันนี้ครับคือสิ่งที่ดรโจเซฟไนเนี่ย
อืม อืมอืม
ได้นิยามเอาไว้
ครับครับอืม
นะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการคุยกันเรื่องนี้เยอะ
อืม
ก็มีการเสริมเพิ่มเติมคำจำกัดความของ
ครับ
softpower มากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับมันจะรวมถึงเรื่อง ส่วนใหญ่เรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศ
ครับ อืม อืม อืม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 
ที่เป็นที่นิยมของประเทศต่างๆทั่วโลก นะครับคุณพี่ปูลองคิดดูครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นที่หลายๆประเทศเขารู้จักกันทั่วโลกนะครับเราประเทศไทยเรามีไหม
อืม โอ้มีสิครับ
นะครับอำนาจละมุนเรามีไหม softpower เรามีอย่างไร
อืม ครับอืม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 
อะไรบ้าง นะครับแล้วเราจะขับเคลื่อนอย่างไร
อืมอืมอันนี้เป็นโจทย์สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยผมได้ข่าวว่า
นะครับอย่างนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ครับ
พี่ๆที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจ softpower ใน 5F
ครับ
5F เนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับอืม
5F นะครับก็จริงๆแล้วจริงๆมีมากกว่า 5F เดี๋ยวผมเรียนพี่ปูต่อไปนะครับ
อา ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในสังคมเราคุยกันเยอะเรื่อง soft พาวเวอร์
อืมอืม
ท่านนายกพูดเรื่อง softpower เยอะ
ครับ
เราเห็น softpower ของเกาหลีใต้นะครับของญี่ปุ่น
อืม อืม
นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีดอนปรมัตถ์วินัย
อืม
ก็ได้คุยกันบ่อยนะครับในที่ประชุมของกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ได้ให้แนวนโยบาย
ครับ อืม
ว่าเราควรจะต้องสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
softpower
อืม
ส่วนหนึ่งพี่ปูพูดถึง 5F นะครับ
ครับ
5F ก็มี food นะครับเรื่องอาหารไทยนะครับไป
อา
ทั่วโลกนะครับเรื่องของแฟชั่น
ครับอืม โอ้
เรื่องของผ้าไทย
อื
นะครับเรื่องของที่ผมก็ใส่อยู่ด้วยนะครับ
มๆๆอาวันนี้นี่ตัวอย่าง Soft Power อย่างหนึ่งนะ
นะครับ การ นะครับและการออกแบบ
อา
นะฮะ ของนักออกแบบรุ่นใหม่ของไทยหรือรุ่นเก่าก็แล้วแต่
ๆครับ ครับ
นะครับ Fighting ก็คือมวยไทย
อืมๆ
นะครับ เรื่องของแฟชั่นนะครับ
อืมๆ
ต่างๆ festival
เทศกาลต่างๆเออ
เทศกาลนะครับหมายความว่า festival เนี่ยถ้าพูดถึงในบริบทของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ทีมประเทศไทยเนี่ยนะครับรวมหลายๆหน่วยงานเนี่ย
อืม
เราจัดงานเทศกาลไทย
อืม
มาเป็นเวลายาวนาน
ครับ
นะครับทั่วโลกนะครับในหลายๆที่ที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นที่ลอสแอนเจลิส
อืม อืม
มีคนเข้าร่วมเป็นแสนนะครับ
ครับอืม
ในช่วงก่อนโควิด
อืมๆ
นะครับที่โตเกียว
อืมๆอืมๆ
นะครับงานไทย festival เทศกาลไทยเนี่ย
อืม
ช่วงสงกรานต์นะครับส่วนใหญ่ในยุโรปนะครับ
อืม อืมอืม
ก็มีการจัดการต่อเนื่อง
โอ้โฮ
อยู่ในปฏิทินประจำเมือง
เป็นปฏิทินประจำเขาเลยเหรอครับโอ้โฮ
นั้นๆของมหานคร ครับเป็นอยู่ในปฏิทินประจำเมือง
อืมๆ
ของหลายๆเมืองทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้น F Festival เนี่ย
อื มๆๆๆอืม
เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ครับอืม
เป็นเรื่องที่ หน่วยงานของทีมประเทศไทยเราเนี่ยได้นำเสนอ
อืมอืม อืมๆ
รวมหมดเลยทั้งอาหาร
ครับ อืม
นะครับทั้งมวยไทยศิลปวัฒนธรรม
ครับ ครับอืมอืมอืม
ของไทยต่างๆนะครับ
อีกอันหนึ่งนะครับที่ดังไม่แพ้กันล่าสุดเนี่ยคือเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์เรื่องฟิล์ม
ครับ ครับฟิล์มครับ
โอ้โฮคนมายกกองถ่ายมาบ้านเราเนี่ยโอ้ปีหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยนะ
ครับ ครับ
ทำไมเรามีเสน่ห์ขนาดนั้นนะพี่หน่อย
อันนี้เป็น1ใน 5F เช่นเดียวกันครับพี่ปูครับเรื่องของฟิล์มนะครับฟิล์มนี่ก็รวมไปถึงละคร
อืม อืม อืม
ภาพยนตร์นะครับอาจจะรวมไปถึงดนตรีด้วย
อืม อืมอืม
นะครับเดี๋ยวนี้เรากำลังจะมี T-pop แล้วนะครับพี่ปูเรากำลังจะมี T-pop นะไม่ได้พูดเล่นนะครับพี่ปูนะค้รับ
<laughs> เออโอ เออ
ผู้คนนิยมมาถ่ายภาพยนตร์ในบ้านเรานะครับเพราะว่าหนึ่งนอกจากวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างจะ
อืม ครับ
หลากหลาย
อืมอืม
ในประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็คล้ายคลึง
อืม
นะครับในกันในเอเชียแล้วเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งประกอบสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของเรามีอุตสาหกรรม
ครับ อืม
สนับสนุน
อืม
นะครับที่มีขีดความสามารถ
อืมอืม
นะครับเราต้องใช้บุคลากรที่สนับสนุน
ครับ
ผู้ถ่ายภาพยนตร์นะครับจากต่างประเทศ
อืมอืมอืม
ที่มีขีดความสามารถมีความเชี่ยวชาญ
อืม
ในหลายๆเรื่องนะครับ
ครับอืม
แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเรามี ทีมงานบริษัทที่สนับสนุนเขาเนี่ย เราสามารถทำงานกับเขาที่เป็นที่ไว้วางใจ
อ๋อความไว้เนื้อเชื่อใจอื
นะครับแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ
มๆ
เรื่องของความซื่อสัตย์
อืม
นะครับเรื่องของการต้อนรับขับสู้แขกบ้านแขกเมือง
ครับอืมอืมๆ
คนไทยเราเนี่ยนะครับเห็นคนต่างชาติมาเนี่ย
อืม อืม
คนไทยเราผมคิดว่าเกือบ 100% เนี่ย จะต้อนรับด้วย
ด้วยอัธยาศัย
อัธยาศัยไมตรีอันนี้ครับเป็น
ครับ
softpower ของประเทศไทย
อืม อืม
ที่สำคัญนะครับคือหลายๆประเทศเขามีครับ
อืมอืม ครับอืม
ไม่ใช่เขาจะดุร้ายอะไรแต่ประเทศไทยเรามีค่อนข้างจะมาก
อืมๆครับอืม
นะครับถ้าพี่ปูไปหลงเป็นฝรั่งมังค่าหรือเป็นคนต่างชาติไปหลงอยู่ใน
อา
ต่างจังหวัดบ้านเรา
ครับ
เราจะเห็นนะครับว่า
น้ำใจ
พี่น้องต่างจังหวัดพี่น้องแม้แต่ในเมืองก็แล้วแต่นะครับจะมีน้ำใจ
เออ เออ อา
จะถึงขนาดว่ามีข้าวกินไหมจะพาไปอยู่หลงใช่ไหม
โอ้โฮ เออ
อธิบายไม่ถูกอาจจะพาไปเลย
ดูแล ดูแลเหมือนญาติเลยเออ
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆท่านพูดถึง
อื
นะครับเราก็สงสัยเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมคนไทยคนก็ถึงมาบ้านเราเยอะ
มๆๆๆครับ อืม
คนนักท่องเที่ยวที่ต่างชาติที่มาบ้านเราจำนวนมากนะครับจากยุโรปจากสแกนดิเนเวีย
ๆครับ อืม ครับ
จากอเมริกา
อืม
เรามีคนที่มาซ้ำเยอะพี่ปูครับ
อืม
เขาเรียกว่า repeater
มาแล้วอยากมาอีก
มาแล้วมาอีกครับ
เออ
ผมไปอยู่บางประเทศนะครับ
ครับ
เจ้าของประเทศก็ถามผมว่าทำไม you มี repeater เยอะ นักท่องเที่ยว40 ล้านคนของ
<laughs> พี่หน่อยตอบว่าไง
you เนี่ย ผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับนะครับ
<laughs>
แต่ repeater เราเนี่ยอันนี้ผมคุยเราคุยกันเองเนี่ยนะครับ
อา
คนต่างชาติที่เข้ามา repeater หลายๆครั้งเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาไม่ได้มาชมทิวทัศน์เขารู้หมดแล้วเขารู้จักแล้ว
อืม
เขาก็จะมาหาเพื่อนเขามาคุยมานอนอยู่เกาะสมุยนะครับมานอนอยู่ต่างจังหวัดมีความคุ้นเคยอยู่จนเป็นเพื่อน
อ๋อคืออยู่จนมีเพื่อนอืม อื
นะครับอันนี้มันเยอะนะครับ
มๆๆๆเออ
ก็จะมีเนี่ยเยอรมันนะครับมีสแกนดิเนเวียยุโรปเหนืออากาศหนาวเนี่ยมาบ้านเราเขาสบายใจ
อืม เออ อืม แล้วอยู่นานด้วย
อยู่นานด้วยอยู่นานด้วยอันนี้ก็เป็นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอำนาจละมุน
อา ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ปูครับ
อืมอืมครับคุณผู้ชมครับนะผมขออนุญาตสรุปในช่วงนี้ให้เห็นภาพนะครับว่า softpower ที่พี่หน่อยพูดถึงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใน 5F นะครับไม่ว่าจะเป็น food film แฟชั่น fighting หรือในส่วนเรื่องของ festival มันมีส่วนสำคัญในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจคำถามสำคัญคือประเทศไทยจะนำประโยชน์เหล่านี้นะครับ softpower เนี่ยไปต่อยอดอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งกันสักนิดหนึ่งให้พี่หน่อยวิเคราะห์ให้ฟังครับ
ครับ
ในส่วนของมุมมองที่กระทรวงเทศมองนะครับจุดอ่อนจุดแข็งของ softpower เป็นยังไงฮะ
ผมคิดว่าเรามี softpower อยู่เยอะนะครับและสามารถต่อยอดได้ถึงที่เราทำกันมายาวนานอันนี้ต้องให้
ครับ
คะแนนกับพี่น้องชาวไทยที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ
อ๋อ
ผมรู้จักมากมายครับที่ลอสแอนเจลิสหรือว่าในอเมริกาเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
พี่น้องเราอพยพไปอยู่ต่างประเทศแต่สิ่งที่เรานำไปด้วยเนี่ยเหมือนชาวอีสานเข้ากรุงเทพสมัยก่อนนะครับ
ครับ อืมอืม
เอาอาหารอีสานเข้ามาจนเดี๋ยวนี้อาหารอีสานเป็นที่โด่งดังในประเทศไทยและไปทั่วโลกแล้วตอนนี้
อ๋อ โดยเฉพาะส้มตำพี่หน่อย
นะก็เฉพาะส้มตำนะครับไก่ย่างส้มตำเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะ
<laughs> อาอาอา
ถูกสุขภาพเป็นอย่างยิ่งแต่ในระดับโลกอะครับ
ครับ อืม
อาหารไทยที่ดีที่สุดในอเมริกาผมแนะนำเรามีพี่น้องผมอยู่
อืมอืมอืม
LA มากมาย
อืมอืม
นะครับทำร้านอาหารดังๆเยอะเลย
อืมอืม
สิ่งที่เขานำติดตัวเข้าไปครับคือภูมิปัญญาการทำอาหาร
อืม ภูมิปัญญาเออ ครับ
จากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ที่ส่งกันรุ่นต่อรุ่นอืมอืม
ที่ส่งผ่านกันรุ่นต่อรุ่น
อืมอืมอืม
นะครับนำมาพัฒนาต่อยอดด้วยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็จะเห็นนะครับว่า
อืม
หลายๆเมืองครับไม่ใช่เฉพาะ LA นะครับในชิคาโกในนิวยอร์ก
อืม อืมอืมอืม
ในเมืองใหญ่ๆแล้วหรือแม้แต่เมืองเล็กๆ
อืมอืม
ก็จะมีคนไทยเปิดร้านอาหารเยอะมากมาย
อื
ในขณะเดียวกันได้สนับสนุนครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศ
ม อืม อืม ครับ อืม
เรามี นโยบายนะครับครัวไทยสู่ครัวโลกเราทำกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
ยาวนาน
อืมอืม
มีการให้รางวัลไทยเซเล็กของกระทรวงพาณิชย์นะครับเราก็สนับสนุนทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ครับ อืม
ในยุโรปก็เช่นเดียวกันนะครับในญี่ปุ่นในหลายๆประเทศนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องอาหารเรื่องเดียวนะครับ
อืม อืม
เนี่ยคือเราอาหารไทยเป็นที่รู้จักผมว่าติดอันดับโลกนะครับตอนนี้น่าจะ top 5 ของอันดับโลกนะครับ
ครับ ด้วยชื่อเสียงนะครับของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่เป็นช่วย
ครับ ครับ
ส่งเสริมแล้วก็การที่เขามีโอกาสเข้ามาเที่ยวในบ้านเราได้มาชิมได้มาสัมผัสเนี่ยบางคนอยากเรียนอาหารไทยเนี่ยพี่หน่อยผมเคยรู้จัก
ครับ ใช่ครับ
ชาวต่างชาติอยากจะรู้ว่าต้มข่าไก่ทำยังไงหมูสะเต๊ะทำไงถึงก็มาเรียนหลักสูตรอาหารไทยเลยครับ
ใช่ ใช่ ผมต้องเรียนพี่ปูนะครับเรื่องอาหารไทยเราเนี่ยนะครับเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่หรือว่าหัวหน้าสำนักงานของทีมประเทศไทยในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ครับ มีโควิดนะครับ เราก็ไม่สามารถออกไปจัดงาน festival ได้อย่างที่เราเคยจัด
<laughs> เออ
หลายๆท่านทูตหลายๆท่านท่านทูตกงสุลใหญ่หลายๆท่านเนี่ยจัดงานผ่าน ออนไลน์ครับ ส่งเสริมนะครับเอาเชฟดังๆมากงสุลใหญ่ทำด้วยทูตทำด้วย
อ๋อ เออ
นะครับส่งเสริมการ สอนการทำอาหารไทย
อืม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 
นะครับ ออนไลน์เลยครับทีนี้สามารถส่งไปได้อยู่ที่ไหนก็ได้
อืมอืมอืม ครับ
นอกจากนั้นเรื่องวัฒนธรรมสอนออนไลน์
อืม
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเต้นไทยรำไทย
ครับ
นะครับละคร
อืม
นะครับ สิ่งต่างๆที่เราสามารถส่งผ่านออนไลน์ได้เนี่ย
อืม
ทำกันในหลายสถานทูตสถานกงสุลใหญ่
อืมอืมอา
นะครับ
นี่ถือว่าเป็นส่วนจุดแข็ง
ครับ
วัฒนธรรมที่เรามีอย่างยาวนาน
ครับ
ภูมิปัญญาที่เรามีสายสั่งสมกันรุ่นต่อรุ่นมา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะสำคัญไม่น้อยคือเอกลักษณ์
ครับ
ของความเป็นไทยเนี่ยอย่างพี่หน่อยเนี่ยแต่งชุดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผ้าไทย
ครับ
มันไม่มีที่ไหนเหมือนนะ
ครับ ก็แต่ละประเทศก็มีความภาคภูมิใจนะครับเขาก็มีผ้าเขาก็มีเอกลักษณ์มีอะไรของเขานะครับ
อืม อืม
ของประเทศไทยเราก็มีไม่น้อยไปกว่ากันนะครับพี่ปูไม่ว่าเราจะไปในต่างจังหวัดนะครับไปในภาคอีสานในภาคเหนือ
อืม
เราจะมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์
อืม
และค่อนข้างเป็นสิ่งที่เราบำรุงรักษาแล้วก็ต่อยอด
อืม
กันต่อไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
นะครับ เรื่องของ LA Fashion Week
อืม
นะครับเรื่องของFashion Week ไม่ว่าจะเป็นที่ลอนดอนที่ปารีสหรือที่มิลาน
ครับ ครับ
หลายๆมหานครทั่วโลกเนี่ยนะครับ
อืมอืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเราเนี่ย
อืม
ก็ผลักดันครับดีไซเนอร์นักออกแบบแฟชั่นรุ่นใหม่ของเรา
อืม อืมอืมอืม
ผมก็พาทีมแฟชั่นรุ่นใหม่นะครับไปออก LA Fashion Week เป็นครั้งแรกนะครับ
โอ้โฮ
สมัยที่ผมอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนะครับ
โอ้โฮได้รับความสนใจขนาดไหนครับพี่หน่อยครับ
อันนี้ก็ได้รับความสนใจมากเราทำงานกันโอ้โหหามรุ่งหามค่ำสนุกมาก
อืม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 
สนุกมากแล้วเราก็จะสอดแทรกครับการดีไซน์
อืม อ
ขอื
ม
งผู้ออกแบบรุ่นใหม่ของเราสอดแทรกการใช้
อ๋อ ครับ
ผ้าไทยทำอย่างไรให้ทันสมัย
อืมอืมอืม
ทำอย่างไรให้ดูแล้วเนี่ยมันเท่มันเก๋
อืมพี่หน่อยกำลังจะบอกว่าเราจะกำลังยกระดับความเป็นแฟชั่นของเราให้สู่เวทีสากลแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่
นะครับ ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นการผสมผสานนะครับคือว่าผมคิดว่าวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยก็เหมือนกับทุกวัฒนธรรมนะครับเราต้องมีการ
อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
รักษาไว้แล้วก็พัฒนาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัย
อืม ครับ
นะครับ
นะครับคุณผู้ชมครับนะ จะเห็นภาพนะฮะถึงจุดแข็งสำคัญของประเทศไทยกับมุมมองที่พี่หน่อยเล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์นะเรื่องวัฒนธรรมนะครับเรื่องของภูมิปัญญาอันนี้คือจุดแข็งของเราทีนี้แหละครับในฐานะกระทรวงต่างประเทศจะขับเคลื่อนยังไงดี ให้ไปต่อยอดโอ้ผมอยากเห็นเขาสร้างงานสร้างรายได้ผมอยากเห็นเม็ดเงินเข้ามา
ครับ
พี่หน่อยไปรู้ไหมตอนเราไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยนะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะแต่อยากไปสถานที่ถ่ายทำละคร
ครับ ครับ
ที่เขาเล่นละครแล้วมันมีที่ตรงนั้นตรงนี้สวยอยากกินอาหารที่ก็พูดในละคร
ครับ
มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับไทยไหม
ผมว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับพี่ปู
ครับ
คือ เรามีละครซีรีส์นะครับที่ไปโด่งดังในจีน นะครับไปโด่งดังในจีนปรากฏในละครเรื่องนี้
อ๋อเหรอฮะเออ
มีตัวเอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียนมัธยม
โอ
นะครับในประเทศไทยนะครับปรากฏว่าไปขายดีในเมืองจีนนะครับ
้ ครับอืม โอ้
ชุดนักเรียนปรากฏคนจีนนิยม <laughs> นิยมชุดนักเรียนมัธยมบ้านเรา
จริงเหรอโอ้
ครับนะครับอันนี้เป็นต้น
เออ
นะครับ เรามีวงดนตรีอย่างวง 4 Mix นะครับคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
อา เออ
นะครับเป็นวง LGBTQ Boy Band
เอ อ โอ้โฮ
ปรากฏว่า ไปโด่งดังในลาตินอเมริกา นะครับสถานทูตของเราที่เม็กซิโก
อัยยะ เออ เออ
นะครับ ได้จัดคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
มีคนมาหลายพันคน
อืม
อย่างไม่น่าเชื่อครับเราก็เองก็ตกใจเหมือนกันเขามีแฟนคลับอยู่ในทั่วลาตินอเมริกา
อืมๆ อืม โอ
นะครับแล้วก็ห้ลายๆประเทศลิทัวเนียอีกหลายๆประเทศนะครับและยังมีอย่างนี้อีกหลายวง
อืม ถ้าพี่หน่อยมาเล่าฟังวันนี้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันมีเกิดขึ้นแล้วจริงๆอืม
เรากำลังเริ่มแล้ว นะ ครับ ครับเราเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของภาครัฐบ้างจะเกิดขึ้นโดยตัวเองบ้างนะครับก็มีไม่น้อยนะครับ
อืมๆๆ อืม อืมๆๆ
ยังไม่ได้พูดถึงมวยไทยนะครับพี่ปู มวยไทยนี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องมวยไทย
<laughs> มวยไทยเนี่ยต้องบอกว่า สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นพัทยานะพี่หน่อยที่ผมเคยเห็นภูเก็ตเนี่ย
ครับ ครับ
มีโรงเรียนสอนมวยไทย
ครับ
บางคนเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยเป็นเดือน
ครับ
ไปเรียนมวยไทยด้วย
ใช่ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งผสมไปกับผนวกผสมไปกับเรื่องการท่องเที่ยวของเราด้วย
ครับ
พี่ปูครับข้างห้องถ่ายเราตรงบางลำพูเนี่ยครับ
อืม
มีเวทีมวยแล้วมีฝรั่งแต่สมัยช่วงไม่มีโควิดเนี่ยมีฝรั่งมาหรือคนต่างชาติเนี่ยมาฝังตัว เรียนมวยไทยเดี๋ยวนี้มวยไทยกลายเป็นรูปแบบของการออกกำลัง
เออ
กาย
เป็นกีฬา
นะครับเป็นกีฬา
อ๋อ
ของการออกกำลังกายไปด้วย
ครับอืมๆ
นะครับ ตรงนี้ทางกรมสารนิเทศเราก็กำลังจะจัด งานส่งเสริม
อืม
มวยไทยนะครับเป็นรูปแบบการออกกำลังกาย
ดูจากรูปนี่ทีมงานขึ้นมาเนี่ยนะ
นะครับตอนนี้เรากำลังจัดทำคลิปอยู่นะครับ
โอ้โฮ
แล้วเราก็อันนี้ก็จะปล่อยคลิปมีเพลง
อืม
นะครับสั้นๆ
เออ
ใน ส่งเสริมการออกกำลังกาย
อืม
ด้วยท่าทางของมวยไทย
เออๆๆครับอ๋อ
Art of Eight Limbs นะครับอันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีดอนเนี่ยท่านให้นโยบาย
อืม
แล้วก็เข้มเขี้ยวกับเรามากเลยว่าเราต้องส่งเสริม
อืม
มวยไทยให้ได้มากที่สุดเราก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อื มๆ ครับผมไม่แปลกใจเลยพี่หน่อยครับว่าฝรั่งกลับไปเนี่ยเขาซื้อของฝากไปนะหนึ่งในนั้นเนี่ยมันต้องมีกางเกงมวยด้วย
นะครับ ครับใช่
<chuckles> มีนวมเออ
<laughs> ครับ ครับ
เออ
ใช่ครับเราก็จะจัดแฟลชม็อบในกรุงเทพเนี่ยครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะครับ
เออ เออ เออ
เราก็จัดแฟลชม็อบนะครับที่ออกใช้แบบมีดารามีศิลปินมีครูมวยนะครับ
อืม อืมอืมๆๆ
มาออกกำลังกายเอาให้แบบคึกคักหน่อย
อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในบทบาทของกระทรวงต่างประเทศที่พยายามจะขับเคลื่อน
นะครับ ครับ
ในฐานะภาครัฐ
ครับ
คือหาเวที
ครับ
ส่งเสริมมีนโยบายอย่างอื่นอีกไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางกระทรวงต่างประเทศกำลังคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะกับทางรัฐบาลนะครับ
ครับ อืมอืม
คือเรามีหน่วยงานที่ทำ
อืม
ส่งเสริมเรื่องอาหาร นะครับทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศร่วมกันเรื่อง
อืม
festival เราก็มีหน่วยงานที่ส่งเสริมอยู่นะครับ
ครับ
เรื่องวัฒนธรรมไทยเรามีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีอีกหลายทางด้านกีฬาก็ด้วยนะครับ
อืมอืม
ก็มีอีกหลายหน่วยงานเรามีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศของกระทรวงต่างประเทศเอง
อืม
ในการส่งเสริมให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ประเทศต่างๆทั้งทวิภาคีทั้งไตรภาคีหลายๆรูปแบบการช่วยเหลือต่างประเทศนี่ก็เป็น
อืม อืม
softpower อย่างหนึ่งนะครับพี่ปู
ครับอืมอืมอืม
นะครับ เรามีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ในหลายๆประเทศในเวียดนามมีกำลังทำ2โครงการเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจาก
ครับ อืมอืมอืม
หลายๆประเทศไปร่วมกันพัฒนา
ครับ อืมอืม
แต่ว่าการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้มาเชื่อมรวมกันและขับเคลื่อน
อืม
ไปด้วยกันอย่างเป็นระบบแล้วเรา
พี่หน่อยกำลังจะบอกว่ายังแยกกันแต่ละส่วนอยู่อืม
ครับคือเราก็คุยกันนะครับเรามี film board เรามีอะไรเราคุยกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปศึกษาตัวอย่างของเกาหลีใต้
อืมอืม อืม
ของญี่ปุ่นของหลายๆประเทศเนี่ยเกาหลีที่ทำมาเป็น10
อืมอืม
ปีนะครับเราคงจะต้องมีการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับที่มันมียุทธศาสตร์ร่วมกัน
ครับ อืม บูรณาการละอาๆๆ
และบูรณาการนะครับและส่งเสริมกันและกัน
อืม อืมอืม
นะครับในบางเรื่องเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง
อืม
นะครับ
อืมอืม
ตรงนี้ครับที่เราคงจะต้องมานั่งผูกโยง
ครับอืม
เชื่อมโยงกัน
ครับ
ในกระทรวงต่างประเทศเป็นเพียงหน่วยงานเดียวแต่ยังมีอีกหลายหน่วยงาน
อืมอืม ครับ
ครับที่เป็นกำลังสำคัญ
ในมุมมองของพี่หน่อยนะครับนอกจากการบูรณาการหน่วยงานที่รับผิดชอบอาจจะหลายส่วนนะครับแล้วก็มาเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย ปัจจัยอื่นที่จะทำให้ความสำเร็จในเรื่องของ softpower ที่จะขับเคลื่อนไปสู่มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอื่นอีกไหมครับพี่หน่อยครับ
ผมคิดว่าการทำงานอย่างจริงจัง
อืม
และก็ต่อเนื่อง
จริงจังและต่อเนื่อง
นะครับและมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน
อืมอืม
นะครับ ตรงนี้ครับที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศเขาประสบความสำเร็จ
อืมอืมอืม
นะครับ แม้แต่ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ได้รับการจัดอันดับนะครับว่าเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลด้านวัฒนธรรม
อืม
นะครับ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
โดย CEO World Magazine
อืมอืม
ปีที่แล้วเนี่ยครับเราเป็นอันดับ 5 ของโลกครับ
อันดับ5 เลยฮะ top five นะพี่
อันดับ 5 ของ โลก จาก 165 ประเทศที่เขาจัดนะครับอันนี้ก็เป็น
<laughs> โอ้โห
magazine นะครับเป็นนิตยสารที่เขาจัดนะครับ
โอ้โห อ๋อ
ซึ่งเราเนี่ยมีต้นทุนทางด้าน softpower มากอยู่แล้วแต่เราต้องคัดขึ้นมาในส่วนที่สามารถ
อืม อืม อืม
นำไป
อืม
ออกสู่การตลาดได้
อืมอืมอ้าว
นะครับ อันนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเราเนี่ยต้อง
ผมสนใจคำพูดพี่หน่อยที่พูดถึงเรื่องของการตลาด marketing เนี่ย ของดีเนี่ยมีอยู่แต่ไม่โปรโมทหรือขับเคลื่อนให้มันถูกทิศถูกทางเนี่ยมันก็เสียของนะพี่นะ
ครับ ครับ
อืมอืม
จริงๆเราก็ทำมาพอสมควรนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมวยไทยถึงเป็นที่นิยมทั่วโลกส่วนหนึ่ง
อืม อืมอืม
ก็เพราะว่าหน่วยงานของเราก็ช่วยกันสนับสนุนอยู่
อืมอืมอืม
นะครับแต่เราสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีก
อืมอืมอืม
นะครับเราตอนนี้เราทางด้านมวยไทยอย่างเดียวเนี่ยนะครับเรากำลังร่วมกันนะครับ
ครับ
ทำเอามวยไทยไปโอลิมปิก นะครับไปเอเชียนเกมที่นาโกย่าเป็นต้น
โอ้ว้าวอาๆๆอาๆๆ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่นะครับเรากำลังทำกันอยู่
อืมอืม อืม
แล้วก็เราก็มีความร่วมมือที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดทีเดียว
อืมอืมครับ
นะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการเตรียมการที่ใช้เวลาระยะยาวนะครับตอนนี้รัฐบาลก็สนับสนุนผลักดันเต็มที่
อืม ครับ
นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะพอถึงตรงนี้แล้วพอมองเห็นภาพนะครับที่ท่านโฆษกกระทรวงต่างประเทศนะครับท่านเล่าให้ฟังนะครับให้เรามองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็เริ่มมานานแล้วมีหลายประเทศนะครับที่เราเข้ามีส่วนไม่น้อยในการที่จะมีผลต่อความคิดกับพฤติกรรมของคนในประเทศนั้นๆต้องบอกว่า softpower เนี่ยพลังอำนาจจริงๆนะแล้วก็เข้าไปอย่างละมุนละม่อมโดยที่ซึมลึกนะครับแล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่พี่หน่อยพูดถึงครับจะยกระดับขึ้นมาอย่างไร ต้นทุนเนี่ยมีสูงมากพออยู่แล้วอันนี้ต้องร่วมกันครับพี่หน่อยอยากมองเห็นภาพมันเป็นยังไงในอนาคตครับกับ softpower บ้านเรากับในต่างประเทศ
ถ้าผมคิดดังๆนะครับผมคิดว่าในประเทศเนี่ยเราคงจะต้อง คงมานั่งคุยกันแล้วล่ะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆแล้วก็รัฐบาลจะต้องเป็น
อืม อืม
ผู้ที่จะต้อง มานำทีมของเราแล้ว
ครับอืม
นะครับ แล้วก็วางยุทธศาสตร์ร่วมกันมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะศิลปิน
อืม
มีผู้ทรงคุณวุฒิมาช่วยกันคิด
อืมอืม ครับ
และเราจะขับเคลื่อนไปอย่างเป็นระบบและครอบคลุม
อืม อืม
ส่วนที่สำคัญ
อืม
ไปด้วยกัน
อืมอืม
เรามีองค์กรตัวช่วยนะครับพี่ปู
อืม
ในกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ในกระทรวงครับจริงๆแล้วเรามีมูลนิธิไทย
มูลนิธิไทยนะครับ
ครับนะครับคือ Thailand Foundation
ครับ
ที่กระทรวงต่างประเทศร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีภาคเอกชนสนับสนุนด้วยนะครับ
อ๋อครับอืม
ตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริม วัฒนธรรมไทยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะเลย
มีบทบาทสำคัญคือการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยทั้งในประเทศต่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับโครงการที่สำคัญของมูลนิธิไทยที่เราเริ่มต้นเนี่ย
อืมอืมอืม อืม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 
เรามีโครงการ จัดอบรมนะครับโครงการ
ครับ
Expat Training Program
Expat Training Program อืม
ครับ Expat Training Program คือการเวลามี นักลงทุนนักธุรกิจจากต่างชาติเข้ามาประเทศไทย
ครับ
มีนักการทูต
อืม
นะครับเราเป็นประเทศต้นๆของโลกนะครับนี่มีคณะทูตอยู่เยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
ในประเทศไทยนะครับ สื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนอยู่กับเราเนี่ย300-400 คนในกรุงเทพมหานครที่กรมสารนิเทศดูแลอยู่
อืม ครับครับครับอืม
นะครับเรามีข้อมูลตรงนี้จัดคงคล้ายๆกับปฐมนิเทศให้เขา ว่า
สร้างการรับรู้ใช่ไหมพี่หน่อย
ไหนครับ
สร้างการรับรู้ข้อมูลต่างๆอืมอืมอืม
สร้างการรับรู้ปฐมนิเทศเกี่ยวกับประเทศไทยว่าตรงไหนอร่อย
อืม
<laughs> ที่นะตรงไหนอร่อย
<laughs> แม่ นี่ ผมนึกถึงพี่น้ำพี่หน่อยนะผมนึกถึงพี่เหมือนเป็นคนรีวิวเลย
นะครับ
<laughs> รีวิวร้านรีวิวสินค้ารีวิวของโอ้เออ
ใช่ ใช่ครับตรงไหนเรามีทริปเรามีสิ่งแนะนำดีๆนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยตรงไหนควรจะไปตรงไหนไม่ควรไป
ครับ อืมอืม
ต่างๆนานา
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการเป็น expat training program
โอ้น่าสนใจมาก
ของมูลนิธิไทย
อืมอืม
นะครับ มูลนิธิไทยยังมีการทำสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยผ่านสื่อออนไลน์
ครับ
ผ่านภาษาต่างๆของเขานะครับ
โอ
แล้วมีทั้งลาวมีทั้งจีนมีทั้งเวียดนามมีทั้งญี่ปุ่น
้ หลายภาษาเออเออเออ
หลายภาษารัสเซียเยอรมัน
ครับอืม
ผ่านภาษาของเขา
อืม
ไม่ใช่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
เออ ครับ
โดยตรงเลยนะครับอันนี้จะเป็นเราตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็นฐานข้อมูล
อืมอืม อืม
การสอนภาษาไทยด้วยภาษาของเขาเนี่ย
อืม
ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ
นะครับอันนี้มูลนิธิไทยเป็นคนทำ
ครับอืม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 
กำลังทำอยู่นะครับนอกจากนั้นก็มีโครงการ วิดิทัศน์งานศิลปะหัตถกรรมหัตถศิลป์ของไทยเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับ ไม่มีชาติไหนในโลกพี่ปูที่แกะสลักผลไม้
นอกจากเรา
นอกจากเรา บางคนก็ตั้งคำถามผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราโอ้โหแกะสลักผลไม้สวยมากเขาก็โอ้โหด้วยความ
<laughs> เออ ทึ่งนะทึ่งเออ
ทึ่งบางทีเขาก็สงสารโอ้โหหลังขดหลังแข็งหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่เป็นเพียงตัวอย่างความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐด้วยกันเองกับภาคเอกชนด้วยนะครับแล้วก็ในอีกหมวดหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือต้องร่วมมือกับคนไทยด้วยคนไทยต้องร่วมมือด้วยอ้าวท้ายที่สุดครับพี่หน่อยครับเวลาหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ ครับ
เหลืออีกนาทีกว่าๆพี่หน่อยอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านกับบทบาทนะครับสำคัญในการขับเคลื่อนอำนาจละมุนหรือ softpower ในเวทีโลกของกระทรวงต่างประเทศเชิญเลยครับ
ครับผมฝากเรียนผ่านพี่ปูนะครับ <laughs> ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีต้นทุนทางวัฒนธรรม
อืม
ทาง softpower อำนาจละมุน
ครับ
มากมาย
ครับ
เรามีสิ่งดีๆในบ้านเราเยอะมากนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราถึงมีครั้งหนึ่งเราถึงมีนักท่องเที่ยวมาบ้านเราถึง40ล้านคนติดอันดับต้นๆของโลก
อืมอืม ครับอืม ครับอืม
นะครับเขา คนต่างชาติเขายังเห็นเลยครับ
อืม
ว่าบ้านเรามีอะไรดี
อืม
และคนไทยเราจะไม่เห็นหรอครับ แล้วเรามีอะไรดีแล้วเราทำสิ่งที่ดีๆเหล่านั้นเนี่ย
อืม ครับ
จะขัดจะเจียระไนมันอย่างไรให้ออกมาให้สวยที่สุดให้ขายได้ราคามากที่สุด
อืมอืม อืม
นะครับอันนี้เป็นการบ้านครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะของกระทรวงต่างประเทศหรือของหน่วยงานเรา
ครับ
ของเป็นการบ้านของคนไทยทุกคน
ที่ต้องช่วยคิดนะอืมอืมเออครับ
ที่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน ในการนำเสนอประเทศไทย
อืม
ออกไปสู่สังคมโลกครับ
ครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยอย่างสูงครับกับเรื่องราวดีๆในวันนี้ครับ
ขอบพระคุณพี่ปูครับในโอกาสนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ครับกระทรวงต่างประเทศกับบทบาทการขับเคลื่อนนะครับอำนาจละมุนหรือ softpower ในเวทีโลกครับอย่างที่พี่หน่อยบอกครับเรามีต้นทุนอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาเอกลักษณ์สำคัญก็คือเราจะหยิบมาเพื่อจะสร้างมูลค่านะคือแปลงคุณค่าให้เป็นมูลค่าได้อย่างไรเพื่อนำเงินตราเข้ามาประเทศของเราครับวันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ